สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo Champ Cab นะครับติดตั้งผ้าใบคลุมกระบะนะครับจาก Rec Truck นะครับเป็นผ้าใบแบบ ตัดเย็บตรงรุ่นนะครับ ใช้ตัวนี่ครับตีนตุ๊กแกเสียบไปกับตัว กระบะ liner นะครับ ไม่ต้องเจาะรถนะครับ ไม่ต้องทากาวนะครับ ตัดปัญหาเรื่องกาวหลุดนะฮะตัวนี้ ตัดปัญหาเรื่องกาวเปื้อนรถนะครับ นี่ฮะยี่ห้อ Rec Cap นะครับ เป็นแบบนี้ฮะเสียบเข้าไปในตัวกระบะ liner นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะฮะตัวผู้นะฮะ แล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับ มีคานอลูมิเนียมนะครับสำหรับรถแคปมีคานอลูมิเนียมทั้งหมด 3 ตัวนะฮะ1ตัว 2 ตัว 3 ตัวนะฮะ ส่วนถ้าเป็น 4 ประตูจะมีอยู่กัน 2 เส้นนะครับ เอาไว้กันน้ำขังนะครับ จะทำให้ผ้าใบมันตึงนะครับ ตึงแล้วน้ำจะได้ไม่ขังนะครับ ในส่วนของผ้าใบ ลูกค้าท่านใดนะที่ใช้รถอยู่นะฮะสนใจจะติดตั้งผ้าใบคลุมกระบะ เรามีด้วยกันทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแคบรถ 4 ประตูนะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ 081 953 7181 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ